คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 6 มิถุนายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล Liga ACB ของประเทศสเปนครับรอบรองชนะเลิศในเกมเพลย์ออฟเกมที่ 5 การดวลกันระหว่างเจ้าบ้านครับ Unicaja Malaga ดวลกับ UCAM Murcia ครับโดยผลงานในเกมที่ 4 เล่นกันที่บ้านของ UCAM Murcia ครับ Unicaja บุกไปชนะได้ 88-79 ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเซนเตอร์เทพประจำทีมครับไดแลนโอเซสโคสกี้ครับกดไปถึง 22 แต้ม 5 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับและนั่นก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ Unicaja เหนือกว่า UCAM Murcia ครับส่วนผู้แพ้อย่าง UCAM Murcia ผู้ทำสกอร์สูงสุดนั้นเป็นตัวสำรองอย่างเรดิโอคูรูสครับกดไป 26 แต้ม 7 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และเซนเตอร์ครับตัวดาราของทีมอย่างดัสตินสเลวาครับ 14 แต้ม 6 รีบาวด์ครับแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับก็แพ้คาบ้านไปครับสุดท้ายต้องมาตัดสินกันในเกมที่ 5 ในเกมนี้ครับที่บ้านของ Unicaja Malaga ครับซึ่งสถิติในการแข่งขันในเกมที่ 4 แม้ UCAM Murcia จะรีบาวด์ได้มากกว่าครับแต่เปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าเป็นรองมาลาก้าครับสุดท้ายก็แพ้ไปตามสภาพ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับก็เป็นอัลเบโต ดีเอสเหมือนเดิมครับสำหรับ Unicaja Malaga ในตำแหน่ง point guard ดวลกับทรอยคอปปินนะฮะของ UCAM Murcia ตำแหน่งนี้ผมชอบอัลเบโต ดีเอสเล่นมากกว่าครับ ไปกันต่อที่ shooting guard ครับเป็นเคนริกเพอร์รี่จะได้ดวลกับโจนาธเรนโบสครับซึ่งตำแหน่งนี้มีความใกล้เคียงกันมากครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ field goal และความแม่นยำการสร้าง play ถือว่าใกล้เคียงและในตำแหน่ง small forward ไทสันคาร์เตอร์จะได้ดวลกับฮาวเวิร์ดแซนรูสครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบฮาวเวิร์ดแซนรูสเล่นมากกว่า เราไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward ครับคอยบัญชาเกมรับเป็นยานคูบาซีมาครับของมาลาก้าดวลกับมุซาดิกเน่ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมากครับเพราะดิกเน่เองก็มีความดุดันในการทะลุทะลวงวงในเช่นกันและในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในคอยรีบาวด์ใต้แป้นน่าจะสูสีที่สุดในวันนี้ครับไดแลนโอเซสโคสกี้ครับของมาลาก้าจะได้ดวลกับดัสตินสเลวาครับส่วนตัวใกล้เคียงมากครับแต่ชอบไดแลนมากกว่าดุดันกว่า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้าน Unicaja Malaga ประกอบไปด้วยอัลเบโต ดีเอส เคนริกเพอร์รี่ ไทสันคาร์เตอร์ แยนคูบูซีมาและไดแลนโอเซสโคสกี้ครับ ส่วนทีมเยือนครับ UCAM Murcia ประกอบไปด้วยทรอคอเปนโจนาเรดโบสฮาวเวิร์ดแซนรูสครับมูซาดิกเน่และดัสตินสเลวาสถานการณ์ล่าสุดจบไป 4 เกมในซีรีส์ครับเสมอกันอยู่ 2-2 เกมนี้ใครชนะก็ผ่านเข้ารอบชิงไปเจอเรอัลมาดริดทันทีครับใครแพ้ก็ตกรอบไปเริ่มใหม่ฤดูกาลหน้า จับคู่ match-up ดวลกันวันนี้ครับหยิบยกเซนเตอร์มาดวลกันครับเดเลนโอเซสโคสกี้ครับเป็นองค์ประกอบหลักของทางด้านมาลากาที่ทำให้มาถึงรอบนี้ครับ 11.8 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 47% จะได้ดวลกับดัสตินสเลวาครับ 9.9 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 49% และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับสถิติในเกมที่แล้วครับแม้ rebound ได้ใกล้เคียงกันครับแต่เปอร์เซ็นต์ field goal ของ Unicaja Malaga ถือว่ามีความแม่นยำมากกว่าครับแล้วก็ลูกโทษก็มีความแม่นยำมากกว่า ในเกมที่สำคัญแบบนี้ครับก็น่าจะเปิดแลกกันน่าดูครับเป็น Elimination เกมสำหรับทั้ง 2 ทีมใครแพ้ตกรอบทันทีครับไม่มีอะไรต้องกลัวครับไปในแนวสูงต่ำน่าจะปลอดภัยกว่าเปิดหน้าแลกเต็มที่สูงกว่า 163 น่าจะผ่านได้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ